รอซื้อ เขียนว่าว่า
ค่ะ
ดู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  ดูหมายเลข
อ๋อโอเคค่ะคือใช่เพราะเมื่อกี้
เข้าใจนะ
มีคนดูลูกแล้วคุยกันได้ไหม
เอาไม่มีลูกแล้วไม่เราไม่คิดตั้งแต่ที่แรกอ่ะ
ก็คือพี่เข้าใจป่ะว่าหนูไม่มีคือว่าหนูทำอะไรไม่ได้แล้วหนูเลี้ยงลูกอีกสองคน
อ่าทำไมไม่มาทำอาชีพอย่างอื่นนะ
ก็มันไม่พอกินนะคะไม่มีแล้วค่ะมีอยู่แค่ไม่กี่เม็ดนะคะ
เอาของอยู่ไหนอีก ของอยู่ไหนอีก อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เราไปเอาของมาจากใครยังมีอีกเดี๋ยวมันจะ
คุย
อยู่ใน
อยู่ในเป๋า
อยู่ที่หนู
ตัว
อยู่ในเป๋า
นี่แหละค่ะพี่เดี๋ยวคุยกันก่อนได้ไหมว่าคนหนูก็ไม่มีคนดูลูกนะ
เปิดไฟไงเอาไปดูกัน
เป็นเสร็จ
หลายรอบแล้วเนี่ย
ชี้ตรงไหนชี้ชี้ไหน
หลายรอบแล้ว
ชี้เยอะ
ก็โรงเรียนในเคาน์เตอร์พันห้า
ใครอ่ะ
พี่วุฒิ
หืม
พี่วุฒิ
พูดไหน
ไม่รู้ด้วยวุฒิ
หืม ขายไปเท่าไหร่
ฮะ
ขายไปเท่าไหร่
ก็ยี่สิบ
ขายไปยี่สิบ
ก็เนี่ยแล้วก็เนี่ยมีอยู่แค่นี้ก็เขาให้ไว้หนึ่งที่ ไปอะไร
แล้วปกติเราวิ่งไปทางนี้เขามาส่ง เราวิ่งไปทางนี้เขามาส่ง เขาส่งที่ไหน
ใช่ไหม
แล้วเรารู้ไงว่าเขาจะมาส่งตอนไหนอ่ะ
ใช่ก็คือว่าหนูไม่ส่งหนูก็โอนเงินให้เขาหนูก็บอกเขาแต่ทีเนี้ยตอนนี้หนูยังติดต่อโอนเขาไม่ได้เพราะว่าหนูโอนตังค์ให้เขาแล้วพันห้าเขายังไม่มาหนูเลี้ยงลูกคนนี้ใช่เขาเขาก็รู้หนูเลี้ยงลูกคนเดียว
เจออีกนะ อย่างเงี้ย ไม่มีญาตินี่
หนูไม่มีคนเลี้ยงลูกจริงๆพี่พี่ก็รู้อยู่ก็พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่งั้นหนูก็ไม่งั้นหนูจะหอบลูกมาเนี่ยพ่อแม่หนูก็ตายแล้ว
เออมีคนเลี้ยงอ่ะ ติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ไม่ต้อง เบอร์แบงค์จำหน่ายก็จำหน่ายไงรอซื้อไง โทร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 มันจะได้ไว ไม่ช้าเอ้ยมองไม่เห็น
พี่คะ
ทำให้เสร็จก่อน เอาโอ เค
พี่ก่อนหนูจะไป
ชี้เออหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขึ้นขึ้น นู่นนู่นนู่น
ลูก ขอโทษนะ
อืม
เขาจะเอาลูกไป เออเนี่ยใครไม่รู้เดี๋ยวค่อยคุยกันเนี่ย
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะน้อง
ไอ้รถอยู่นี่อ่ะ
จำได้ไหมจ๊ะ